มาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ท่านนายกนะคะลุกขึ้นชี้แจงในกรณีของการแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะและก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจไม่อาจใช้อำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมทั้งนายตำรวจลำดับรองลงมาได้เพียงลำพังค่ะแต่หน้าที่และอำนาจนั้นเป็นของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากรต.ขออภัยค่ะกตร.นะคะเป็นการพิจารณาในรูปแบบคณะบุคคลร่วมกันพิจารณานะคะในส่วนของท่านนายกเนี่ยไม่เคยเลยใช้อำนาจในการครอบงำนะคะสั่งการทางตรงหรือทางอ้อมในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจการทำหน้าที่ในฐานะประธานเปิดกว้างค่ะท่านเปิดกว้างให้คณะกรรมการเนี่ยเขาได้มีการอภิปรายรายชื่อที่แต่งตั้งอย่างทั่วถึงเปิดเผยไม่มีการรวบรัดเร่งรีบนะคะแล้วก็
ค่ะ
ยึดหลักนิติธรรมด้วย โดยในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยนะคะก็มีพยานหลักฐานแล้วก็เปิดให้มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางดังนั้นเนี่ยการที่จะกล่าวหาชี้นำสั่งการหรือว่าครอบงำเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลเท็จนะคะนอกจากนี้ท่านนายกยังบอกอีกนะคะว่าปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะท่านไม่เคยนิ่งนอนใจเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมดำเนินการไปโดยไม่มีการก้าวล่วงค่ะแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วยโดยในวันนี้นะคะการรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการแถลงถึงการดำเนินการกับข้าราชการตำรวจที่ปรากฏเป็นข่าวซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการตามกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะท่านนายกยืนยันนะคะยืนยันในฐานะนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานคณะประชุมกตร.จะเร่งรีบแก้ไขแล้วก็ช่วยกอบกู้ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็กวดขันให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแก้ไขปัญหาสังคมที่มีอยู่อย่างเร่งด่วนค่ะโดยจะได้เห็น จะเห็นได้นะคะจากล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่1เมษายนที่ผ่านมาท่านนายกเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจไซเบอร์นะ
ค่ะ
รวมถึงการกวดขันเรื่องของยาเสพติดแล้วก็มีการประชุมแบบบูรณาการหลายฝ่ายเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดเมื่อวานนี้นะคะ